แต่ถุงมือกลางที่มือ แล้ว
ไปไหนหมดอ่ะ
อยู่งู้นนะดิ
หาแล้วแดงป่ะเนี่ย
เออ
เฮ้ยมันผอมจังเลยอ่ะใช่มันป่ะ
ใช่
แดง
อ๋อผมไม่เป็นเงี้ย
ฮะ
คือมันไม่สบาย
เป็นไรลูกโอ้ยน่าสงสารวะ
เออ เร็ว
เฮ้ย
ไม่สบาย แดงกล้วยหายไปไหน
แดงเอ้ย
กินเปล่าวะ โอ้ยหิวเนี่ยไม่กิน กินแล้ว
ห่างกันหน่อย โอ้แดง เป็นไรลูก
หิวแสดงว่าไวรัส เนี่ยเดี๋ยวนี้มันดีแข็งแรงไง
แดงกินของตัวเองลูกไปเดี๋ยวโดนกัด
ครับ
พอแล้วไปตรงนู้นอีก
อืม อืมอืมเอ๊ะ
เออ ขาเป็นไรรถเหยียบเปล่าวะเนี่ย
กิน
เออรอก่อน นู่นอยู่บนนู้นนะเห็นไหมทุกคน
เรากินมันเปล่าวะ
<laughs> เออรอก่อน
โอ้โหดู หิว
อันนี้มาจากไหนกันเนี่ย โอ้มอมมาเลย อันนี้ตัวนี้ไม่เคยเลี้ยงว่ะให้มันหน่อยไป หิว
หรือไม่พอฝั่งนู้นอีกกู
นู้นบนนู้นเรียกอยู่นู่นนะ
ไป
รอก่อนเออ
ไปไปไป เนาะ
ไม่ต้องอะไปกินไป
อืม ให้กินบน
ไปให้ตัวนู้นมันคอยหนุนมาแล้ว ด่างมานู่นแล้วไก่ ด่างมา มาแล้วให้มันกินตรงนี้เลย ไม่หรอก เออ ด่างมาโอ้ยด่างก็ผอมด้วย
อ๋อบอกไม่ค่อยกิน
โอ้ตายแล้ว เออ
นะ
ไม่เลี้ยงกลางหนุนเลยอะ
หนีจอยอีกมีรถที่เหงาคนเนี้ย
ด่าง
นะ
มันผอมมากเลย
มันไม่ได้กินอ่ะ อืม ตัวนี้ไม่ค่อยกินนะ
แก่แล้ว ฟันไม่ค่อยมีแล้ว แต่ทำหมันหมดแล้วนะ เนี่ยจับทำหมันหมดแล้วหมดเลยเนี่ย แต่ไม่รู้หมาใครมาอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวจะพาไปดู มาได้ไงไม่รู้แล้วมาท้องคลอดไว้7-8 ตัว พวกนี้ทำหมันหมดแล้ว คุณเล็กแกใจดี แกให้มาจับให้เราจับแล้วก็ให้หมอมาตอนให้ เนี่ยตัวนี้ กับตัวนี้แล้วมีดำอีกตัวหนึ่ง เมื่อก่อนเขาจะดูบนเขาลูกนู้น ดินแดงๆเนี่ย แต่นี่เขาระเบิดไงมันก็เลยต้องลงมาอยู่ทางนี้กัน เมื่อก่อนมันอยู่บนนู้นแหละ มันมีทางขึ้นไป ลุงกับป้าก็จะเอาข้าวขึ้นมาให้กินบนนู้นเนี่ยแต่ตอนนี้มันลงมาอยู่ข้างล่างกันหมดแล้ว เออ